You make me feel so.
สวัสดีทุกคนเย่ก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะ กับรายการ Arsenal ยู ยี่สิบเอ็ด What a Game นะครับผมเย่เย่ come on come on man come on ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับรายการ What a Game นะครับผมเป็นรายการที่เรานะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ หลังเกมในสัปดาห์นั้นๆกันนะครับผมโดยในคลิปนี้ในตอนนี้นะครับเราจะมาคุยกันในส่วนของหลังเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดสุดท้ายนะครับผมที่อาร์เซนอลนะฮะเปิดบ้านเจอกับ เอฟ ซี ซูริกนะครับผมแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะเข้าสู่สู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับพี่ๆคนไหนนะฮะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมได้ทั้งสองรูปแบบเลยก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมทุกคนขอบคุณนะครับผมเย่ก็โอ้โหต้องบอกว่าเอ่อ จังความตั้งใจแรกของผมเนี่ยจริงๆกะจะมาเป็นไลฟ์สดหลังเกมนะครับแต่ผมเกรงว่า มันจะไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะว่าคือมันก็เป็นช่วงเย็นวันศุกร์ด้วยเผื่อแบบหลายคนอาจจะแบบไปไปทานข้าวกับครอบครัวหรือไปทำอะไรที่มันไปทำธุระกันเนาะแบบ Friday night อ่ะอะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าโอเคกันก็มาเป็นคลิปก็แล้วกันนะครับผมโอเคก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่สู่เนื้อหากันนะฮะก็ต้องรบกวนทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับช่วยกันกดแชร์ให้หน่อยนะครับรวมไปถึงใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องนี้ก็ช่วยกด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้หน่อยนะครับผมก็จะมีรายการหลากหลายมากมายเลยนะครับทั้งก่อนเกมหลังเกมแล้วก็คอนเทนต์อีกมากมายที่น่าสนใจนะครับผมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ โอเคทุกคนเรามาคุยกันดีกว่ากับรายการ What a Game หลังเกมนะครับที่อาร์เซนอลเราเจอกับ เอฟ ซี ซูริกนะก็เรานะครับสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ line up กันก่อนดีกว่าเนาะทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับอาร์เซนอลเรานะครับผู้รักษาประตูก็เป็นอารอนแรมเดลนะครับผมเพราะว่ามือสองอย่างแมตต์เทอร์เนอร์เนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับผมก็เลยขอให้เป็นแรมเดลก่อนก็แล้วกันนะเนาะแล้วก็กองหลังสี่คนนะฮะแบ็คขวาเป็นเบนไวท์นะครับผมคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับเป็นล็อบโฮลดิ้งกับกาเบรียลมากาเยสนะครับผมแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นคีแลนทีนี่นะครับกองกลางเบอร์หกวันนี้เซอร์ไพรส์มากๆเซอร์ไพรส์มากๆโดยเฉพาะผมนี่ผมยิ่งรู้สึกแบบเซอร์ไพรส์แบบคูณสองเลยนะครับก็คือเราได้โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกคือมันเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่ากำหนดการเดิมของเขาเนี่ยนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะกลับมาได้ในช่วงหลังปีใหม่เลยนะกำหนดการเดิมคือหลังปีใหม่เลยนะแต่นี่เพิ่งต้นเดือนพฤษภาเอ่อพฤศจิเองอะพฤศจิกายนเองอะเร็วกว่าเกือบสองเดือนอะซึ่งตอนนี้ผมต้องชื่นชมแบบทั้งเอลเนนี่ทั้งทีมแพทย์มากๆเลยนะครับผมก็เป็นเอลเนนี่นะครับลงเล่นเป็นตำแหน่งเอ่อ holding midfield เบอร์หกนะครับผมแล้วก็กองกลางสองคนนะฮะเป็นแซมบี้โลคองกากับเอ่อฟาบิโอวิเอล่า นะครับผมแล้วก็ก็ตัวรุกสามคนนะครับผมทางขวาเป็นเนลสันนะครับทางซ้ายเป็น เอ็น เค ที และหน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุสนะครับวันนี้ก็ชุดผสมผสมกันนะเนาะส่วนทางซูริกก็ซูริกเนี่ยเรียนตามตรงว่าผมก็ไม่ได้รู้จักเท่าไหร่หลายๆคนนะครับแต่ก็เห็นใน WhoScored เนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นนักเตะชุดหลักของเขาเลยนะครับเป็นชุดหลักที่แบบใช้งานกันมาตลอดต่อเนื่องเลยนะครับผมคือก่อนเกมนะครับก่อนเกมเมื่อวานผมอ่ะไม่ได้มีรายการก่อนเกม Kick Off รายการนี้ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าก่อนเกมผมจะมาอ่ะพูดคร่าวๆสั้นๆก็คือผมคิดว่าวันนี้เราจำเป็นต้องชนะให้ได้เหมือนกันต้องชนะให้ได้แล้วผมก็มันมีความชั่งใจอยู่ในตัวเองว่าแบบเอ๊ะแล้วมันควรจะอย่างไรดีระหว่างจัดเต็มไปเลยคือแบบใช้ชุดใหญ่เพื่อเอาชนะให้ได้พยายามปิดเกมให้เร็วแล้วก็ค่อยเปลี่ยนตัวพักหรือจะใช้ชุดผสมแบบนี้แล้วก็ค่อยแบบพยายามเอาชนะให้ได้ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันไปแหละเนาะแต่ว่าสิ่งที่ทีมเขาเลือกก็คือใช้ชุดผสมซึ่งต้องบอกว่าเป็นชุดผสมที่ที่ดีด้วยเพราะว่าวันนี้แบบเออนักเตะอย่างอย่างปาเตอย่างชาก้าอย่างโอเดกาก็ถือว่าได้พักซึ่งทั้งสามคนเนี้ยเป็นแกนหลักสำคัญมากๆของกองกลางเราทั้งสามคนเลยซึ่งการที่ได้พักก่อนเกมใหญ่อย่างเชลซีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสำคัญมากนะแล้วก็วันนี้ก็ได้พักไปก็ต้องโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก่อนเกมอย่างที่บอกไปผมคิดว่าเราจะจำเป็นจะต้องชนะให้ได้ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็ไม่ไม่น่าไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะครับด้วยความเคารพของซูริกนะผมไม่ได้จะด้อยค่าหรือว่าอะไรเขานะแต่อย่างที่เราเห็นฟอร์มกันว่าคือเขาก็อยู่บ๊วยของกลุ่มอะเนาะมันก็อาจจะแบบมีความ ต่างชั้นกันอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับกับซูริกนะก็คิดว่าจะเอาชนะให้ได้แต่พอเราได้มาดูในเกมจริงๆนะครับผมต้องบอกว่า อาร์เซนอลเรานะครับยังคงเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะครับวันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะจับตามองก็คือเอลเนนี่ทุกคนเพราะว่า ในเกมผ่านๆมาในรายการยูโรป้าเนี่ยนะครับตำแหน่งเบอร์หก holding midfield เนี่ยมันเป็นโลคองก้าใช่ไหมแล้วพอเป็นโลคองก้าก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าน้องก็มักที่จะมีทั้งสิ่งที่แบบบางจังหวะมันก็ดีดีแบบดีโอเคเลยกับบางจังหวะมันก็ยังดูไม่ดีพอซึ่งพอวันนี้เป็นเอลเนนี่ก็เลยอยากจับตามองซึ่งผมรู้สึกว่าวันนี้พอเป็นเอลเนนี่นะเอลเนนี่ผมมองว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีประมาณนึงเลยนะซึ่งเราต้องไม่ลืมนะทุกคนโอเคถ้าหากว่าเราเอาไป compare กับปาเต้เนี่ยโอ้ชัวร์เลยว่ามันยังมีความห่างกันอยู่แน่นอนนะครับมันยังมีความห่างความต่างกันอยู่แน่นอนแต่ถ้าหากว่าเราตั้ง mindset ว่าอันนี้คือนักเตะที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะและเป็นนักเตะที่หายก่อนกำหนดตั้งสองเดือนด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแบบนี้ผมจะมองว่า มันจะไม่ได้มีความคาดหวังอะไรเยอะสักเท่าไหร่ซึ่ง ผมคิดแบบนั้นแล้วพอเราเห็นเออบางเอลเล่นในเกมผมรู้สึกว่าอู้ กับนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาแต่ทำได้ขนาดนี้เฮ้ยผมโอเคนะผมมองว่ามันมันโอเคนะโอเคประมาณนึงเลยนะครับเล่นง่ายเล่นง่ายเออจังหวะเข้าปะทะดีจังหวะเข้าสกัดก็โอเคและที่ผมชอบมากก็คือการยืนตำแหน่งผมว่าเอลเนนี่เนี่ยยืนตำแหน่งวันนี้ดูโอเคเลยนะยืนในในหลายตำแหน่งแบบหลายๆครั้งเวลาทีมเอ่อเซตเกมบุกใส่ก็มักที่จะแบบไว้ทำตัวแบบปาเต้ได้ได้ดีแบบรับบอลจ่ายเปลี่ยนแกนก็โอเคหรือเวลาเล่นเกมรับเนี่ยอย่างเอ่อจังหวะที่ล็อบโฮลดิ้งพลาดก็เป็นเอลเนนี่ที่มาคอยซ้อนไว้ได้ซึ่งเอ้ยโอเคผมมองว่าโอเคเลยนะครับกับนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาระยะยาวแบบนี้นะครับยังแบบยังขาด match fitness อยู่อะแต่แบบลงเล่นเกมแรกได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม เอ่ออีกสองคนโลคองก้ากับเวียร่าผมมองว่าโลคองก้าก่อนแล้วกันโลคองก้าเนี่ยผมมองว่ามันมันมันถูกต้องแล้วล่ะที่เอาเขาไปเล่นเป็นตำแหน่งบทบาทแบบเนี้ยเป็นเบอร์แปด box to box แบบเนี้ยผมมองว่าถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าด้วยสิ่งที่น้องมีเนี่ยในเรื่องของพลังงานในเรื่องของแบบ sense skill หรือว่าการเลี้ยงเอาตัวรอดเนี่ยซึ่งถามว่ามันดีมากไหมมันก็ไม่ได้ดีมากเว้ยทุกคนมันไม่ได้ดีมากแต่มันก็ไม่ได้แย่แล้ววันนี้พอเขาไปเล่นบทบาทแบบนี้เราเห็นหลายๆจังหวะว่าแบบมีการพลิกบอลมีการแบบครองบอลที่ก็ดูแย่งบอลได้ยากพอสมควรเหมือนกันก็ถือว่าโอเคโอเคเลยนะครับเช่นกันเช่นกันกับเวียร่าเนี่ยเวียร่าก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการเข้าปะทะเหมือนเดิมนะครับยังคงมีปัญหาอันนี้เหมือนเดิมแต่ในเรื่องของการเลี้ยงกินตัวตัวรอดในพื้นที่แคบๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วซึ่งวันนี้ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานของเขานะเวียร่าผมมองว่าโอเคนะครับผมมองว่าโอเคเลยนะครับเกมรุกสามคนเนี่ย เอ่อผมมองว่าวันนี้เชซุสเนี่ยโอเคเรายกไว้ในที่เข้าใจอยู่แล้วเชซุสแม่งคือคนที่แบบเก่งมากๆแล้ววันนี้ถ้าเราไม่มีเชซุสผมมองว่าเราจะเล่นได้ยากกว่านี้เยอะเลยแต่พอมีเชซุสปุ๊บในชุดผสมแบบเนี้ยนะครับข้างหลังเขาสามคนเนี่ยเป็นสำรองหมดเลยนะเอ่อฝั่งอีกสองคนเขาข้างๆเขาอย่างเอ่อปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยก็เป็นสำรองหมดเลยนะมีแค่เขาคนเดียวที่เป็นตัวจริงในทีมชุดใหญ่และและลงเล่นเป็นแบบเอ่อในเกมรุกในวันนี้แต่ว่าเขาสามารถที่จะ control สามารถที่จะควบคุม ตัวสำรองเหล่านั้นน่ะให้อยู่ในร่องในรอยทำได้ดีเลยนะครับการเล่นของเขาเนี่ยมันช่วย support เพื่อนได้เยอะมากๆช่วยช่วยแบบลงมารับบอลลงมาเชื่อมบอลลงมา link up กับเพื่อนเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาจริงๆกับเชซุสนะครับผม แต่เนลสันกับเอ็นเคเทียเนี่ยผมมองว่าโอ้โหอันนี้ชัดในเรื่องของ ความแตกต่างคือเนลสันเอาเนลสันก่อนเนลสันเนี่ยผมรู้สึกว่า เนี่ยมันคือเนลสันมันคือเนลสันที่เราเห็นกันมาตลอดคือมันดูเก่งเว้ยมันเป็นคนที่มีความสามารถมันเป็นคนที่มีของนะครับเป็นคนที่มีความสามารถที่มีของแต่ สิ่งที่เนลสันมักที่จะขาดไปในช่วงผ่านๆมาก็คือในเรื่องของความมั่นใจเนลสันเขา เขามีความสามารถเขาสามารถเลี้ยงกินตัวได้สามารถกระชากได้สามารถจ่ายบอลสวยๆได้สามารถยิงได้ทำได้หมดแต่เขามักที่จะไม่ทำหรือทำได้ไม่ดีพอเพราะมันไม่มีความมั่นใจแต่วันนี้ผมสัมผัสได้ถึงความมั่นใจจากตัวของเนลสันหลายๆจังหวะในการออกบอลของเขาหลายๆจังหวะในการที่เขาเล่นในการที่เขาเลี้ยงกินตัวหรือว่าจังหวะที่เขาจ่ายให้เบนไวท์และได้ประตูลูกนั้นก็ตามแต่มันคือความมั่นใจมันมาจากความมั่นใจไอ้ทักษะ skill เนี่ยมันเป็นรากฐานที่เขามีอยู่แล้วนะครับเขามีอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ย ในวันนี้มันดูดีขึ้นมากจริงๆนะครับกับเนลสันนะครับผมแต่อีกคนนึงอย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ผมก็เอาใจช่วยเสมอนะนะครับผม เอ็นเคเทียวันนี้ผมมองว่าเขาก็ไม่ได้แย่นะวันนี้พูดตรงๆนะผมว่าเขาไม่ได้แย่นะครับผมหลายๆจังหวะเขาก็ลงมา link up ได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมเขายังสามารถวิ่งทางซ้ายทางขวาไปรับบอลได้เสมอสามารถเลี้ยงกินตัวก็ได้แล้วก็มีจังหวะยิงด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า หลายๆครั้งเนี่ย เนลสันกับเอ็ดดี้ที่มันต่างกันคือผมรู้สึกว่าเอ็ดดี้เนี่ยมันดู มันดูมีประโยชน์มากกว่า ในแง่ของวิธีการเล่น อืมวิธีการเล่นมันดูมีประโยชน์มากกว่าแต่ ความมั่นใจ เนลสันดูดีกว่า เออ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ ผมมองว่าซึ่งผมผมไม่ผมไม่ได้จะบอกว่าเนลสันมันอ่อนกว่าเอ็ดดี้หรืออะไรนะ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของแบบความเข้าใจในระบบ เพราะว่าเอ็ดดี้มันก็ลงเล่นมาต่อเนื่องมากกว่าเนลสันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกสื่อประมาณนั้น ซึ่งเอ็ดดี้เนี่ยวิธีการเล่นของเขาเนี่ยมันก็ยังดูดีเหมือนเดิมนะครับ ทั้งวิธีการวิ่งวิธีการรับบอลเชื่อมบอลต่างๆ มันก็ยังดูโอเค แต่จังหวะสุดท้าย จังหวะในการตัดสินใจเนี่ยรวมไปถึงในส่วนของ first touch เนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมมองว่าส่วนหนึ่งคือโอเคมันก็ต้องไปฝึกฝึกซ้อมมากขึ้นด้วยกับเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียแน่นอนนะครับผมแต่หลักๆคือความมั่นใจ ผมว่าเอ็ดดี้มันมันดูเสียความมั่นใจไปพอสมควรนะในในช่วงหลังในช่วงหลังนี้นะครับผมว่าพอแบบได้รับโอกาสก็ทำได้ไม่ดีพอแล้วก็โดนโซเชียลโจมตี ซึ่งมันไม่ใช่แค่ในไทยเว้ยมันโดนก็ทั้งโลกแหละนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่ามันก็ต้องเห็นอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นปัญหาปกติของเด็กดาวรุ่งที่แบบเวลาจะมีฟอร์มแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเอ็ดดี้ อยากที่จะก้าวผ่านตรงนี้ไปให้ได้เนี่ยเขาก็ต้องสามารถที่จะ keep ตรงนี้ไว้ให้ได้ในเรื่องของความมั่นใจไม่ให้ว่าใจห้ามฝ่อว่าง่ายเวลาโดนด่าโดนอะไรก็แบบก็ช่างแม่งใครด่าก็ด่าไปอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันมึงเอ็ดดี้ต้องนิ่งกว่านี้มันต้องควบคุมในเรื่องของสภาพจิตใจให้ได้ ซึ่ง มันก็ มันไม่ได้แย่แต่ว่ามันสามารถทำได้ดีกว่านี้กับเอ็ดดี้ เคเทียนะครับผมผมมองว่าตรงนั้นแล้วก็ในเรื่องของ first touch ก็ยังคงเป็นปัญหาเหมือนเดิมนะครับผมยังมีการจับลงจับลั่นอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าใครจะมาบอกว่าแบบเอ็ดดี้ไม่มีประโยชน์เลยผมมองว่ามันดูใจร้ายเกินไปนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเอ็ดดี้ผมว่าเขายังมีประโยชน์อยู่กับทีมอยู่เสมอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นกองหน้าตัวเป้าหรือว่าไปเล่นริมเส้น มันมีความหลากหลายอยู่ในตัวเองเสมอ แต่ว่าในเรื่องของจังหวะสุดท้ายในเรื่องของความมั่นใจเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราก็เคยเห็นมาแล้วว่าเอ็ดดี้เนี่ยถ้าหากว่ามันมีความมั่นใจมันจะเป็นประมาณไหนอย่างในช่วงท้ายท้ายปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมมันก็เล่นประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันที่มันดีมันดูกล้าเล่นมันดูกล้าเลี้ยงอย่างในเกมเวสต์แฮมที่เราชนะ วันนั้นนี่เอ็ดดี้ต้องใช้คำว่าโดดเด่นมากๆ หรือใช้คำว่าแบกเลยก็ได้ มีจังหวะกล้าเลี้ยงกล้าลุย นั่นน่ะมันคือความมั่นใจเว้ยมันคือในช่วงที่แบบมันมีความมั่นใจ แต่ณตอนนี้ความมั่นใจมันดูจะ drop ลง ซึ่งก็ต้องเป็นการบ้านของเอ็ดดี้เอง แล้วก็เป็นการบ้านของแบบโค้ชฟิตเนสโค้ชจิตวิทยาอะไรก็ตามแต่ที่จะช่วยกระตุ้นช่วยฮิวใจเอ็ดดี้กลับมาให้ได้ ซึ่งผมเชื่อมั่นในตัวเขาเสมอ คิดว่ายังไงเขาต้องกลับมาได้แน่นอนนะครับผมนะครับผมแล้วก็ เอ่ออ่ะแล้วก็มาพูดถึงลูกที่เราได้ประตูใช่ไหมลูกนี้ก็ต้องชื่นชมอย่างที่บอกชื่นชมเนลสันชื่นชมเนลสันในส่วนของการจ่ายบอลแล้วก็ชื่นชมเบนไวท์ในส่วนของการวิ่ง overlap แบบนั้นซึ่งเบนไวท์อันนี้มันมันมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็จะไม่ชมก็ไม่ได้ เพราะว่ามันทำได้ดีมันทำได้ดีจริงๆนะครับแม้ว่าเราจะเห็นกันบ่อยแล้วก็ตามแต่ยังไงก็ยังต้องชมเสมอกับเบนไวท์นะครับผมลูกนั้นก็เติมมาได้สวยมากๆแล้วก็เนลสันก็เลือกจังหวะจ่ายที่ที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ตบเข้ากลางมาก็ยิงติดบล็อกแล้วก็เป็นเทียนี่ได้ซ้ำเข้าไปซึ่งเทียนี่ลูกนี้แม่งยิงโคตรมันยิงโคตรมันตีเลยยิงแบบตูมสวนเข้าไปสะใจมากนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเทียนี่จุดหนึ่งอยู่แล้วที่แบบโอ๊ยสามารถแบบเออ หุบเข้ามาตรงกลางแล้วก็แบบลุ้นทำประตูได้บ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งก็โอเคโอเคแล้วก็กลายเป็นประตูชัยในเกมไปนะครับผมก็จบไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเราก็ทำได้ตามเป้าหมายของเราสามารถเข้ารอบเป็นแบบจ่าฝูงได้โดยที่ไม่ต้องไปเตะเพย์ออฟอีกสองเกมนะครับผมก็ลดเกมการแข่งขันไปได้เยอะเลยนะครับสองเกมนี่มันเยอะนะสำคัญมากด้วยนะแล้วก็ ไอ ไอสองเกมเนี่ยโอเคดูตัวเลขมันอาจจะแบบเฮ้ยพี่ก็แค่สองเกมเองมันจะไปเยอะอะไรใช่ครับมันก็อาจจะไม่ดูเยอะมากแต่อย่าลืมว่าแบบคู่แข่งที่มันจะมีโอกาสเจอเนี่ยเอ่อบาร์เซโลนายูเวนตุสเลเวอร์คูเซ่นเซาบวกอะไรแบบเนี้ยไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะเซบีย่าเนี่ยไม่มันมันไม่ธรรมดาเลยนะมันก็มีโอกาสที่มันจะแบบ พลาดตกรอบได้เหมือนกันนะไม่ไม่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผมก็การที่เราจบแบบจ่าฝูงก็ถือว่ามีความหมายมากๆนะครับผมมีความหมายมากๆเลยนะครับผม ทีนี้หลังเกมนะครับหลังเกมเอ่อผมเห็นหลายคนอาจจะมีการ feedback ที่ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่กับกับกับเกมนี้เท่าไหร่รู้สึกว่าแบบเอ้ยโดนกดในช่วงท้ายเกมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ซึ่งโอเคผมก็เห็นด้วยว่าวันนี้เราก็ไม่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่มันดีที่สุดแต่ผมเห็นสิ่งดีๆจากจังหวะนี้ก็คือก็คือเราสามารถที่จะเอาชนะได้แบบเก็บ clean sheet ได้ด้วยทำได้ตามเป้าหมายในท้ายที่สุดนะแม้ว่าในระหว่างทางระหว่างเกมเนี่ยมันจะไม่ได้ดีนักเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่มันดีที่สุดแต่ผลสุดท้ายเราสามารถเก็บผลลัพธ์ที่มันต้องการได้เนี่ยผมมองว่าตรงนี้มันสำคัญมากนะมันสำคัญมากนะนักเตะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเขา ไม่มันมันมันยังดีได้อีกอะไรแบบเนี้ยเขารู้ตัวอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าการที่แบบผลลัพธ์อะ ลองนึกภาพเลยว่าแบบเล่นไม่ดีแต่ได้ผลลัพธ์กับเล่นดีมากเลยตามสูตรเลยแต่ว่าแพ้ตกรอบอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกมันต่างกันเลยนะมันต่างกันมากๆเลยนะแล้ววันนี้เราเราเป็นแบบแรกก็คืออาจจะเล่นไม่ดีนักแต่เราได้ผลลัพธ์ซึ่งผมมองว่าการที่ได้ผลลัพธ์เนี่ยยังไงมันก็ดีเสมออยู่แล้วมันยังไงยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันจะไปไปเพิ่มไฟมันจะไปเพิ่มแรงกระตุ้นให้บรรดานักเตะตัวสำรองเนี่ยได้เยอะแน่นอนจะมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอนซึ่งถ้านักเตะสำรองมีความมั่นใจมากขึ้นมันก็ส่งผลดีกับทีมเราอีกว่าแบบเอ้ยสำรองมันก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับผม โดยรวม ไม่ได้เป็นเกมที่ดีนักแต่ไม่ได้เป็นเกมที่แย่นักเข้าใจคนจะบ่นเข้าใจคนจะด่าเอ็ดดี้เข้าใจคนจะด่าแซมบี้ผมเข้าใจเลยนะครับ เรา อย่างที่บอกว่าพื้นที่ของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ใน TikTok ใน YouTube ที่ไหนก็ตามแต่มันเป็น free space นะครับเราสามารถคิดเห็นเหมือนกันหรือคิดต่างกันก็ได้หมดเลยผมเมื่อก่อนเนี่ยโอเคยอมรับอาจจะมีหัวร้อนบ้างอะไรบ้างแต่เดี๋ยวนี้ผมผมผมชิลแล้วผมปล่อยจริงๆนะเพราะแบบโอเคก็เข้าใจอ่ะมันจะไปเปลี่ยนความคิดคนมันก็ไม่ได้คนไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบซึ่งก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ว่ากันเขาไม่ชอบเขาด่าเราก็ไม่ว่าเขาแต่ผมที่ support เอ็ดดี้ ก็อย่ามาว่าผมก็แล้วกันซึ่งไม่ก็ก็ไม่เคยมีใครว่าผมซึ่งตรงนี้ผมก็โอ้ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ respect มากๆนะครับผมแล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับมันเป็น free space เราสามารถมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เสมอนะครับผม ก็ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ทำได้ตามเป้าหมายนั่นแหละนะครับผมแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ด้วย น่าจะมีแบบส่งผลในเรื่องของความมั่นใจได้พอสมควรนะครับ ก่อนไปเจอเชลซีด้วยนะครับผมโอเค โดยรวมผมคิดว่าก็เป็นเกมที่ประมาณหนึ่งดีดีประมาณหนึ่งนะครับผม ทีนี้ผมถามทุกคนหน่อยดีกว่านะครับ ทุกคนคิดว่าเออไม่เอาต้องถามว่าทุกคนพอใจไหมกับผลการแข่งขันในวันนี้ อ่าพอใจไหมกับผลการแข่งขันนะ ย้ำว่าผลการแข่งขันนะครับผมย้ำผลการแข่งขัน ถ้าเกิดพอใจ หรือพอหรือว่าไม่พอใจเนี่ยคอมเมนต์กันมาหน่อยในช่องคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตามอ่านตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมเสนอแนะ อยากจะด่าเอ็ดดี้อยากจะด่าแซมบี้อยากจะด่าใครก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับแต่ก็ขออย่างเดียวก็คือขอให้อย่าถึงขั้น toxic แบบโอ้ด่าพ่อล่อแม่ขายทิ้งแม่งไปเหอะไม่มีประโยชน์อะไรแบบนี้ผมมองว่า มันมันไม่มีประโยชน์อะไรจากการด่าแบบนั้น ถ้าเกิดคุณด่าแบบเอ้ยถ้าเกิดคุณมาวิจารณ์แบบเฮ้ยเอ็ดดี้เนี่ยมันจับบอลลั่นนะ มันอาจจะต้องไปพัฒนาเรื่องของการ first touch มากขึ้น หรืออาจจะแบบเฮ้ยมันดูไม่ค่อยมีแรงกระหายนะ ต้องไปแบบ ไปฝึกฝนในเรื่องของความกระหายมากขึ้น ให้มันมีดูมีแรงกระตุ้นมากขึ้นเออพูดคุยแลกเปลี่ยนแบบนี้ผมผมว่าโอเค แต่ถ้าคุณมาถึงเอ็ดดี้แม่งอ่อน ขายทิ้งไปเหอะ อ้าวแล้วแล้วผม ผมต้องตอบว่าอะไรอ่ะมันมันมันไม่มีประโยชน์อะไรจากบทสนทนานั้น มันไม่มีประโยชน์มันมีมันมีแต่ toxic ออกมา มันมีแต่ความโกรธความเกรี้ยว ซึ่ง มันก็โอเค คุณก็ได้ระบาย แต่ว่ามันไม่มันไม่มีประโยชน์อะไรต่อ ซึ่งถ้าหากว่าเราแบบเปลี่ยนเปลี่ยนจากอารมณ์เปลี่ยนจากการด่าแบบนั้นมาเป็นแบบพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเฮ้ยพี่ผมว่าเอ็ดดี้ไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าหากว่ามันปรับตรงนี้มันจะดีขึ้นเอออะไรแบบนี้ผมผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมผมเชื่อว่า community ของเราเนี่ยตอนนี้แฟนปืนทุกคนเนี่ยมันมันมันดีอยู่แล้วนะครับมันมีมันมันมีความสุขอยู่แล้วแหละเพราะทีมมันฟอร์มดีอะเนาะแต่ก็ตอนเนี้ยมันมันก็รักกันดีนั่นแหละแต่ถ้าวันหนึ่งมันแพ้ขึ้นมา ซึ่งมันก็คงจะแพ้อยู่แล้วสักวันหนึ่งมันไม่มีใครเก่งไปตลอดหรอกอะเนาะถ้าวันหนึ่งมันแพ้ขึ้นมามันพลาดขึ้นมาก็ขอให้แบบจำความรู้สึกดีๆเหล่านี้ไว้ก็แล้วกันนะครับก็อย่าพึ่งขั้นแบบด้อยค่าทีม toxic ทีมอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอให้เอาใจช่วยกันต่อไปกับอาร์เซนอลของเรานะครับผมเรารักอาร์เซนอลแล้วเราก็จะต้องรักตลอดไปนะครับผมก็เหมือนเสื้ออันนี้เลยนะครับ Once a Gunner always a Gunner เนาะมันก็คุณเป็นกัน Gunner แล้วคุณก็ต้องเป็นตลอดไปอ่ะนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับคลิป What a Game นะครับผมหลังเกมที่เราเปิดบ้านเอาชนะซูริกไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับพี่ๆคนไหนนะฮะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับทุกคนนะ โอเค แล้วก็สุดท้ายอีกนิดนึงนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องเนี้ย แล้วแบบหลงเข้ามาดูนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์มากมายหลากหลายเลยนะครับ เรามีทั้งคอนเทนต์ก่อนเกมนะครับ คอนเทนต์หลังเกม คอนเทนต์ twenty-one Live ทุกวันพุธนะ หาเรื่องมาคุยกันนะครับ เช่นวันพุธที่ผ่านมาก็คุยเรื่องฟาคุนโดตอเรสไปนะครับ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ไปทำความรู้จักไอ้เจ้าหนูคนนี้กันกันก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อสมมติฟุกมันฟุกย้ายขึ้นมาจริงๆนะเราเออจะได้แบบรู้จักประวัติมันคร่าวๆนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับทุกคนนะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกันได้ใหม่ในพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปก่อนเกมเชลซีนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะ